ที่ผมจะมาเรื่องความปลอดภัยของรถทัศนรถทัศนศึกษานะครับ มีความปลอดภัยอย่างไรบ้างและต้องใช้อย่างไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับก็คือเป็นเข็มขัดนิรภัยนะครับ ที่ติดกับทุกเบาะเลยนะครับ สองนะครับค้อนทุบกระจกจะมีอ่าอยู่ตรงหัวเสาของ หน้าด้านหน้านะครับ ด้านกลางนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ผมมีสามจุดนะครับ แล้วก็เป็นอ่าถัง ดับเพลิงนะครับ จะมีอยู่ตรงบันไดหลังนะครับ ที่หนึ่งแล้วก็บันไดหน้าที่หนึ่งแล้วก็ตรงประตูฉุกเฉินด้านหลังนะครับ อีกที่หนึ่งมีทั้งหมดสามจุดนะครับ แล้วก็วาล์วประตูฉุกเฉิน ผมจะอยู่ทางด้านหน้านะครับ เพราะว่าคือถ้าอาจารย์มีคุมอยู่ตรงนี้ปุ๊บก็สามารถที่จะปลด วาล์วฉุกเฉินตรงนี้ได้นะครับ โดยที่แบบว่าไม่ต้องใช้เป็น ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ก็คือเปิดด้วยอัตโนมัตินะครับ ผมเหมือนกับว่าถ้าคนขับเกิดอุบัติเหตุที่ผมทำอะไรไม่ได้แล้ว เราก็สามารถที่จะฟรีประตู ฟรีประตูฟรีประตูทิ้งได้เลยครับ ก็คือประตูเนี่ยอาจารย์ไปผลักประตูได้เลย
มันก็จะหลวมใช่ไหมคะ
อาจารย์ผลักประตูออกไปได้เลยครับ ตอนนี้ นะครับ
อ๋อ
และอันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำการเปิดประตูฉุกเฉินทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปนะครับ อาจารย์ดูด้วยนะครับ ประตูฉุกเฉิน
โทษค่ะ
เราสามารถกดลงนะครับ อาจารย์เดี๋ยวผมจะลองให้อาจารย์ลองกดลงแล้วเราก็ผลักออกไปเลยนะครับอาจารย์ เนี่ย สามารถนี้ได้เลยผมลองให้อาจารย์
ครูลองดูค่ะ
ครับอาจารย์ลองกดกดลงนะครับอาจารย์แล้วก็ผลักไปเลยครับอาจารย์กดลง ปึ๊บ ครับแล้วก็ผลักออกเลยครับ
ยกขึ้นมา คือยกขึ้นมาเฉยๆแล้วก็ กด แล้วก็ ดึงสลักออกแล้วก็ใช้ได้เลยเนาะ อุปกรณ์ที่สองนะคะคือค้อนทุบกระจกเนาะ ค้อนทุบกระจกก็ ดึงออกมา ลักษณะของค้อนจะมีปลายแหลมทั้งสองด้านใช้เคาะมุมกระจกทั้งสี่ด้านของกระจกนะคะ แล้วตัวนี้เห็นไหมคะตรงปลายด้ามค้อนนะคะจะเป็นมีด ตัด เอ่อ เขาเรียกเบลนะคะเวลาเบลเนี่ยสมมติ กระทันหันเนี่ยเราดึงไม่ออกหรอกก็ใช้กรีดออกมาได้เลยเนาะ
ครับอาจารย์ก็คือสามารถคนด้านนอกเปิดให้เด็กนักเรียนโดยที่แบบคนขับ
หมดแล้วใช่ไหม ค่ะน้องนั่งด้านหน้าเลยค่ะ
เปิดไม่ทันใช่ไหมครับเปิดประตูปุ๊บเราก็สามารถปิดเปิดได้เลยอัตโนมัติ
แบ่งไปได้ ค่ะเข้าไปค่ะลูกเข้าไปสามต่อสี่เข้าไปค่ะ
ด้านหลังด้วยครับอาจารย์
อ่านั่งลงสามต่อสามถ้านั่งไม่ได้ต่อแถวใหม่
ก็คือเราประตูฉุกเฉิน เวลาถ้า
ตรงเสาอะ
คนขับเปิดไม่ทันคนนอกมาช่วย
ตรงโอ๊ตอะหลังโอ๊ตออกไปเนาะออกไปลูก คุณชายออกไปนั่งตั้งแถวใหม่